สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลางอิงครับเอาในคลิปนี่คลิปที่สองเอาไปใส่นั่งอยู่นี่ก่อนอย่าเฝ้าให้ถามเนี่ยนั่งก่อนถามจะเข้าโอ้เกินใส่พนักงานเพิ่นครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงครับครับกามาหอดจอดถึงนะครับอ่าต่ออีกคลิปนะครับมาถึงผู้ที่พร้อมที่จะ support อีหลานะครับร้านสื่อสปอร์ตมหาสารคามนะครับอ่าเฮียชาติบอสชาตินะครับนาชาติ เจ โอ ทู ปิ่น เจ โอ วัน Official สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เฮ็ดหยังครับคันใดใกล้เลิกงานบ่ครับ
อ๋อยังค่ะทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งโอ้พนักงานนาชาตินี่คัดพนักงานบ่น้อนี่เนาะอันนี้มาเฮ็ดจักปีละครับ
ยังไม่ถึงปีค่ะ
บ่คนสารคามบ่
อืม
เออก่อนก่อนหน้านั้นเฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
ทำงานกรุงเทพคนบ้านเฮาบ่
ใช่
บ่บ้านเฮาแต่ก็เกิดอยู่กรุงเทพเลยเว้าไทย
ใช่
บ่
อืม <laughs> ใช่ค่ะ
อีหลีน่ะ อืมคนอีสานแต่ไปเกิดกรุงเทพจนโตเรียนหนังสืออยู่พุ่น
ใช่
ตอนนี้มาพักอยู่ไส
อยู่บ้านนนตูม
น้องกรุง
นนตูม
โนนตุ่มทางไหนโนนตุ่มอำเภออะไร
ตะวันแดงอำเภอเมือง
แถวแถวตะวันแดง
ใช่
อืมตะวันแดงเฮานี่เนาะมาถึงมาทำยังไม่ถึงปีใช่ไหมครับนี่
ใช่
เฮ็ดจัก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 ไอ้จักเดือนแล้ว
ก็สิ้นสิ้นปีนี้ก็หนึ่งปีพอดี
โอ้ยจะครบปีแล้วเป็นจังไดบอสเฒ่าแก่ผู้บริหารใจดีไหม
ใจดีค่ะ
เราเราเราเฮาอยู่แผนกใดนี่
หน้าร้านค่ะค่ะ
อ๋อมันจะมีหน้าร้านและข้างในจะมีเป็นเย็บ
ใช่ค่ะเป็นสกี
เป็นเย็บเป็น สกรีน
ใช่แล้วก็
อ๋อหน้าร้านเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับที่เราเป็นเซลล์เป็นพนักงานขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้ก็เทศกาลกีฬาอะไรก็เยอะอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นแต่ก่อนนี้ยุ่งเทพทำอะไรมา
หนูทำเซเว่นค่ะ
อ๋อพนักงานเซเว่น
ใช่
มันมันก็งานขายมาก่อน
เหมือนกัน
โอ้
<laughs>
เหมือนกันเหมือนกันแต่เปลี่ยนสถานที่อ๋อแต่จากโน่นโอ้ยบ่อยากถามดอกเดี๋ยวสิอกหัก เอฟ ซี สิช้ำชอกว่ามาอยู่นี่นำไผเดี๋ยวสิมาว่าอยู่บ้านแฟนสิบ่ถามข้อนี้เด้อพี่น้องสิบ่ถามว่าเป็นหยังคนกรุงเทพคือได้มาอยู่แถวตะวันแดงเออเดี๋ยวสิมาว่าอยู่นำแฟนโอ้ยคำตอบ เอฟ ซี ผมสิ เอฟ ซี ผมเลยสิช้ำชอกช้ำใจบ่ถามเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปจังสิค่อยถามเรื่องสถานะนะครับเออเอาแสดงว่า จะครบปี
ใช่ค่ะ
อ่า ไปกลับใกล้ๆเนาะครับเนาะนั่นน่ะใกล้ๆเอาฝากประชาสัมพันธ์บอกร้านเฮาพี่น้องสิซื้อเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาหรือเนี่ยอ่าแนะนำสถานที่
เอ่อศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ตค่ะอยู่ตรงข้ามโอเปนโฮม แล้วก็มีเสื้อกีฬาแล้วก็อุปกรณ์กีฬาขายทุกชนิดเลยค่ะเข้ามาเลือกชมได้เลย
อ่า ทักเข้ามาได้ที่
เอ่อ
เบอร์
เบอร์ศูนย์สี่สามค่ะเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสองสองค่ะเป็นเบอร์ร้าน
อ่า ถ้าแอป แอปฟ้าล่ะ แอปฟ้าต้อง
เอ่อแอปฟ้าก็เป็นศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ต
อ่าโอ
ติดต่อผ่านได้เลย
อ่าโอเค นั่นแหละครับพี่น้อง
ค่ะ
พนักงานเพิ่นสวยสวยแต่บ่ถามสถานะเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวอัน เอฟ ซี ท่านท่านผู้ชายทั้งหลายเพิ่นสิว่าผมเดี๋ยวหนุ่มสอคือมาถามให้ชอกช้ำแท้อ่ะ นะครับ เข้ามาก็นะครับ บ่ว่าสิเป็น ถ้วยรางวัลนะครับอ่ะ เข้ามากัน อ้าวสวัสดีครับพี่ปีนสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นจังไดน้าชาติสวัสดีครับพี่ชาติ
อ้าวสวัสดีครับไอ้สอ
ครับเป็นจังไดเฮ็ดหยังอยู่
สอหนุ่มทะเบียน กำลังเบิ่งคลิปเจ้าเนี่ยแล้วนะ
ว้ายเป็นจังไดคนเบิ่งหลายไป
ว้า คนเบิ่งขึ้นหลายกะแค่
โอ้ยกำลัง
ผู้ติดตามสองหมื่นห้า
แต่
ครับ
เอาบ่โดนน้าชาติก็สิฮอดคือกันอ่า พี่น้องครับ
โอ้สะออนคักแท้
นี่ครับผู้บริหาร
ดังด้านล่าง
อ่า ของช่องพี่ปิ่นนะครับ ฝากพี่ พี่น้อง เอฟ ซี ครับอ้ายไส้
กำลังเบิ่งคลิปเจ้าอยู่พอดีเลย
เออ น้าชาตินะครับเฮียหรือว่าเฮียชาตินะครับ เป็นเจ้าของสื่อสปอร์ตนะครับ ผู้ที่พร้อม support องค์กรสาวน้อย support อีหล่านะครับ ที่เราเห็นคลิปบางเมื่อวานเมื่อก่อนวันอาทิตย์ก็เอา ผ้าเสื้อร่วมทำบุญนะครับบ่ว่าสิเป็นเสื้อจับสลากสองร้อยตัวนะครับพี่ชาติแล้วก็เป็นเสื้อใส่บุญกฐินก็สองร้อยนะเพิ่นก็สิไปบุญนำกันอยู่ครับจังว่าเห็นคลิปเพิ่นอยู่ ฝากไปเบิ่งคลิปเพิ่นนี่นะครับเพิ่นลงแล้วเพิ่นฟ้าวเคลียร์ร้านเคลียร์หยังสิ
ดีใจ
ย้านบ่ได้ทันบุญเป็นจังได๋ได้ไปบ้านอีหล่าล่ะ
หนุ่มสอมาหาเลยดีใจ
บ่ อ่า
ไปบ้านนี่ลาก็ ดีใจแหละครับตื่นเต้นนะ <laughs> ไปพ่อแม่หน่อยตอนมอบเสือเว้าผิดเว้าถูก
อ่าอ่า อืม ถ่ายคลิปก็ให้ลูกชายถ่ายก็กล้องตั้งนั่นน่ะจังได๋ก็เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง
แม่หน่อยว่าเออคุณพ่ออย่าสั่นว่านะ
นี่ อืมอืมอืม เอา
ว่าสั่นจังได้ที่ตื่นเต้นเนาะเออ
บัดนี้ เนี่ยอันนี้ พี่ปิ่นนะครับของช่องปิ่น เจ โอ วัน Official เพราะว่า อ่าพี่เพิ่นสองคนเพิ่นก็ไปเป็นลูกศิษย์นะครับเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจเพื่อที่จะอ่า support ในส่วนสนับสนุนขององค์กรสาวน้อยของอีหล่าอุ๋งอิ๋งยามเวลาปล่อยเพลงนะครับพร้อมดันพร้อมเชียร์พร้อมแชร์กับทีมงานอ่าโซเชียลที่บอสโจเพิ่นทำขึ้นนะครับคือถือว่า เจ โอ เนี่ยเป็นครอบครัวของสาวน้อยนะครับที่บอสสร้างขึ้นเอ้า น้าชาติพี่ชาติผมเห็นห้องนี่เป็นห้องอีหยังพาเบิ่งแหน่
อ๋ออันนี้เป็นของ
เมื่อกี้เบิ่งทางหน้า
สอ
พ่อพนักงาน
ชมในร้านเนี้ย
เออ ห้องเป็นห้องอีหยังเออพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาเบิ่ง อืม โอ้นี่ครับ
มาวันนี้บุกถึงร้านเลยนะคะ
ครับคลิปคลิปแรกที่ผมมาเนี่ยนั่นแหละครับ
ขออนุญาตขออนุญาตนะ
สถานที่ตั้ง
อ่ะขอ
คะ
อ่าอนุญาตจักข้าว
อนุญาตสาวๆเด้อ
เฮ็ดไปเลยครับทำงานไปเลยทำงานไปเลย ห้องนี้เป็นห้องปักบ่ครับ
อันนี้จะเป็นแผนกปัก
อันนี้อันนี้เป็นโซนปักค่ะ
ปักโลโก้
อืม
ครับ ปักข้อความปักสัญลักษณ์ปักอหย่างต่างๆกันลูกค้ามาเบิ่งเสื้อเอาเอิ้นว่ามาเลือกเสื้อสำเร็จรูปแล้วเนาะ
อืม อ๋อ
อยากปักข้อความอีหยังเขาก็ปักให้จังซี่นะครับ
อืม
อืม
เอาน้าชาติไปยืนอยู่ร่องนั่นพี่ทำงานไปเลยครับยังหันมาความเสียปกจังหน่อยเข้าร่องกลาง
อันนี้ ครับ
น้าชาติยับไปกลางเนี่ยเออหันมา เออ โอเคได้ได้ครับ ครับ นี่คือ
ว่ามีบ่เป็นหยัง
แผนกปัก
เขาไปเบิ้งก็ได้ค่ะพี่สองเขาไปเบิ้ง
โลโก้
บ่
ก็ได้ค่ะ
อันนี้โลโก้
บ่บ่แต่มันเบิ่งบ่ได้ให้เบิ่งการทำงานของอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ คือห้องปักแผนกปัก แสดงว่าของนาชาติเนี่ยแยกแผนกเข้ามาเมื่อกี้ไปเจอน้องเอียงก็ป้าหรือหยังก็แล้ว
น้องฟาง
ฟางฟางฟางนี่เป็นอ่าเป็นแผนกขายหน้าร้าน
น้อง
ฝ่ายขาย
แจกขายค่ะ
เพิ่นเคยเฮ็ดงานเซเว่น
ครับ
ผมก็เลยบ่ถามว่าสถานะดอกเดี๋ยว เอฟ ซี ผมสิสิช้ำใจอ่าบ่ถามให้พี่น้องเด้
โสดโสด
ไม่ผมถามว่าเป็นคนกรุงเทพเป็นกรุงเทพแต่ทำไมมามาอยู่สารคามผมว่าต้องเดี๋ยวสิว่ามาอยู่นำผู้ใดมันมันสิช้ำใจอ่าเลยบ่ถามให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่ครับ ถ้ามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ของนาชาติ ถือว่าเราเป็นครอบครัวทั้งพี่ปิ่นแล้วก็นาชาติเนี่ยไปเป็นครอบครัวสาวน้อยเฮานะครับได้อยู่ได้ไปฮักไปแพงนำกันนะครับ
หกหกเป็นสิล่ะค่ะของหลายค่ะ
อืม เอานี่ล่ะ เพราะว่า ส่วนมากถ้า
ของสิหกจักหน่อย
องค์กรพวกหน่วยงานเพิ่นมาสั่งเป็นของ
เป็นขายตรง
ขายส่งเนาะครับเนาะ
ครับขายทั้ง
ทักเข้ามาได้นะครับเมื่อกี้
ปีกทั้งทรง
เมื่อกี้น้องฟางน่ะบอกไปแล้ว พนักงานขายบอกบอกบอกในแอปฟ้าติดต่อทางไหนบอกเบอร์โทรแนะนำพนักงานเพิ่นสวยๆครับ เอฟซีครับ
ข้างหลังก็มีเลย
อ่าข้างหลังนี่สิเป็น
เป็นโซนสกี
โซนของสกรีน
ช่วงสกรีน
อ่ามาพามาเบิ่งอันนี้ปักเนาะครับ
ครับ
อันนี้ปัก
ปักเดินทะลุเข้ามาปุ๊บปาดเบิ่งข้างนะพี่น้อง
<laughs> หกแน่จักหน่อย
ทะลุเข้ามาก็งานสกรีน โอ้ มาพออีกแล้วสวัสดีครับแผนกสกรีนมาครับ
อืม
สวัสดีจ้าน้องอะไรครับ อย่าอายลูก ถ้าอายบ่เนี่ยหันหน้ามาเนี่ยปิดเทอมบ่เนี่ย มาช่วยแม่หรือมาเป็นพาร์ทไทม์หรือทำประจำ
ทำประจำ
ประจำเฮ็ดจักเดือนแล้ว
ยังไม่ถึงเดือน
บ่หันหน้ามาให้พ่อเบิ่งจักหน่อยแหน่อย่าอายพ่อเถาะ
อืม
โอ้ยอีหล่าก็อายพ่อเอ้าแผนกสกรีนงานสกรีนนะครับ
เอออันนี้มือมือสกรีนแล้วก็มาตากไว้จั่งซี้
อืม
พื้นที่มันก็สิคับแคบแหน่จักหน่อย ครับ
เอาพี่น้อง ครับ พี่น้องครับ อ่า เมื่อกี้นะครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในสื่อสปอร์ตนะครับ ศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ต ของคนมหาสารคามนะครับนะครับ บอร์ดชาติหรือว่านาชาตินะครับเพิ่นก็พาเบิ่งอ่าการทำงานนะครับ ในส่วนของหจกของร้านของห้างร้านเพิ่นเนาะครับเนาะเอาจั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำแหน่นะครับเพิ่นเรียนรู้โซเชียลนำกันนะครับกับทางบอสโจนะครับทางช่องน้าชาตินะครับ เจ โอ สอง นะครับ ปิ่น เจ โอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทางของผมเองนะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ หนึ่ง หรือว่า เจ โอ หนึ่ง ครับ Official เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็นำมาฝากพี่น้องนะครับอ่าของถือว่าเราได้มาร่วมทำบุญนำกันนะครับ เพิ่นพร้อม support อีหล่านะครับก็ถือว่าเราผู้เพิ่นมีจิตใจที่จะพร้อมเดินไปกับเรานะครับเราก็สนับสนุนเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะจั่งใดท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ